เอาละค่ะเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกก่อนละกันนะคะกับรายละเอียดของข่าวค่ะเริ่มต้นกับงานแถลงข่าวเปิดตัวนะคะของทีมยักษ์ใหญ่ค่ะวัวชนแดนใต้สงขลายูไนเต็ดนั่นเองนะคะวัวชนแดนใต้สงขลายูไนเต็ดยักษ์ใหญ่ในศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกค่ะจากแดนใต้นะคะก็ได้แถลงเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ค่ะโดยทางด้านนายนิพนธ์ บุญญามณีประธานสโมสรนะคะก็บอกว่าปีที่สามแห่งการเปลี่ยนแปลงถือว่าจะเปลี่ยนแปลงสโมสรเนี่ยสู่ความเป็นมืออาชีพด้านนายสั้นแพทย์บุญญามณีรองประธานสโมสรนะคะก็ได้วางเป้าหมายว่าจะพาทีมนะคะปิดจ็อบในตัวเลขอันดับเขาเรียกว่าปิดจ็อบเนี่ยในตัวเลขแบบตัวเดียวด้วยค่ะ และวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะคะราวๆตีห้าวันเย็นที่ผ่านมาค่ะที่ห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ก็ได้มีการจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวสโมสรวัวชนแดนใต้สงขลายูไนเต็ดค่ะซึ่งก็เป็นยักษ์ใหญ่ในศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกโดยในงานนะคะก็มีทางด้านนายนิพนธ์ บุญญามณีประธานสโมสรสงขลายูไนเต็ดค่ะได้เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยนายสั้นแพทย์บุญญามณีรองประธานสโมสรนายพยงคุณเนนหัวหน้า ผู้ฝึกสอนค่ะแล้วก็ทีมงานผู้ฝึกสอนนักเตะรวมถึงแฟนคลับนะคะที่มารวมเป็นเกียรติเป็นจำนวนมากค่ะ โดยทางด้านนายนิพนธ์ บุญญามณีนะคะประธานสโมสรสงขลายูไนเต็ดก็ได้กล่าวถึงแนวทางของสโมสรค่ะว่าในปีนี้นะคะเป็นปีที่สามของสโมสรในการขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุดของเมืองไทยถือว่าสโมสรนะคะได้มีการเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาพอสมควรค่ะแต่ว่าจากการที่ฟุตบอลในเมืองไทยนะคะได้มีการพัฒนาไปสู่ความเป็นมืออาชีพมากขึ้นค่ะ สโมสรเองนะคะก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องของการเล่นเนี่ยไปในทิศทาง เดียวกันค่ะโดยจะมีการผลักดันผู้บริหารรุ่นใหม่ที่มีความเป็นมืออาชีพเข้ามาบริหารสโมสร แล้วก็ทางด้านนายนิพนธ์นะคะก็บอกว่ายืนยันค่ะว่าฤดูกาล สองพันสิบสี่ ผู้บริหารเนี่ยจะนำสงขลายูไนเต็ดเข้าไปสู่ความสำเร็จที่ดีว่าในปีปีที่ผ่านมาค่ะ นอกเหนือจากนี้ค่ะทางด้านนายสั้นแพทย์บุญญามณีรองประธานสโมสรก็ได้กล่าวถึงแนวทางของสโมสรในฤดูกาล สองพันสิบสี่ ค่ะว่าก่อนที่จะ ก่อนอื่นเนี่ยรู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีนะคะที่ได้เข้ามาบริหารสโมสรอย่างเต็มตัวในฤดูกาลนี้ค่ะแล้วก็จะใช้ประสบการณ์แล้วก็รวมไปถึงความพยายามอย่างเต็มที่ที่จะพาสโมสรสร้างผลงานให้ดีว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาเป้าหมายก็คือต้องจบอันดับตัวเลขตัวเดียวให้ได้ค่ะ ขณะที่นายพยงคุณเนนนะคะเป็นเฮดโค้ชของสงขลายูไนเต็ดก็ได้บอกถึงความรู้สึกค่ะว่ารู้สึกเป็นเกียรตินะคะแล้วก็ยินดีอย่างยิ่งค่ะที่ได้เข้ามาร่วมงานกับสงขลายูไนเต็ดในตอนนี้เนี่ยถือว่าเรื่องความพร้อมของนักเตะหลังจากที่เข้ามาทำงานได้สามสัปดาห์อยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะจากนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งเดือนก่อนจะเปิดฤดูกาลแล้วก็จะทำงานเนี่ยหนักมากยิ่งขึ้นเพื่อพร้อมที่จะ เขาเรียกว่าพร้อมที่สุดก่อนจะมีการแข่งขันในนัดแรกนั่นเองค่ะเอาละค่ะสำหรับแฟนบอลนะคะที่เป็นแฟนคลับของทีมวัวชนแดนใต้สงขลายูไนเต็ดนะคะก็เตรียมตัวค่ะแน่นอนและฤดูกาลนี้นะคะทางด้านผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นโค้ชเอ่ยเป็นประธานสโมสรเอ่ยนะคะก็มีการเตรียมความพร้อมบอกว่าตอนนี้เนี่ยในฤดูกาลนี้ปันพลือๆก็จะจบเกมนะคะด้วยอันดับเลขตัวเดียวให้ได้นะคะปันพลือๆก็ไปเชียร์ไปไปเชียร์กันละกันนะคะเพราะว่าลูกหลานของคนจังหวัดสงขลาเนี่ยกลับมาเล่นเนี่ยหลายคนเหมือนกันค่ะ